ท่านต่อมาครับสอบถามครับคณะกรรมการเลือกตั้งเขาตรวจ สอบคุณสมบัติผู้สมัครก่อนและหลังที่หน่วยงานไหนครับว่ามีคุณสมบัติครบหรือไม่ เรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเนี่ย หลังหลังวันที่ห้า หลังวันที่ห้านี้ปลัดก็จะมีเวลาในการตรวจคุณสมบัติ เจ็ดวัน เจ็ดวันนี้ ถ้าไม่เจอประกาศรับสมัครไปก่อน เอาแล้วมันจะปลัดตรวจยังไงอ่ะก็ตรวจเบื้องต้นที่มันสามารถตรวจได้ เช่นย้ายมาครบหนึ่งปีไหมอายุครบไหม นะครับ ในเบื้องต้น ที่มันตรวจได้ไปถูกจำกัดสิทธิ์ไหมพวกนี้มันตรวจได้ในเบื้องต้น อันนี้เท่านั้นเองที่ปลัดสามารถตรวจได้ในเบื้องต้นในห้วงเจ็ดวัน แล้วพวกคดีต่างๆล่ะ พวกคดีหรือข้อมูลต่างๆเนี่ยปลัดเขาก็จะทำหนังสือโดย พิมพ์ชื่อแล้วก็เลขสิบสามหลักของท่านนะส่งไปในหน่วยงานต่างๆส่งไปครับก็ส่งไปตั้งแต่วันนู้นล่ะ ระหว่างวันที่ วันที่หกจนถึงช่วงเจ็ดวันนั่นแหละ นะครับ พอเจ็ดวันแล้วยังไม่ได้คำตอบก็รับสมัครไปก่อน ส่วนหน่วยงานต่างๆจะส่งมาตอนไหน ก็ค่อยว่ากัน ส่งมาในช่วงของ กำลังสมัครกำลังหาเสียงอยู่ ถ้าเจอ ว่าขาดคุณสมบัติ นะครับก็จะส่งเรื่องให้กกต.ปลดชื่อออกจากการเป็นผู้สมัคร หรือแม้กระทั่งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือผู้สมัครด้วยกันเห็นแล้วว่าเฮ้ยคนนี้ ขาดคุณสมบัติมีหลักฐานเนี่ย ท่านก็สามารถมาร้องคัดค้านได้ภายในสามวันนับแต่ ปลัดประกาศรับสมัครเนี่ยมันมีกระบวนการของมัน ทีนี้บางคนเข้าไปเป็นสบตเข้าไปเป็นนายกแล้ว ประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว นะครับไปอยู่ในอำนาจของนายอำเภอ ถ้าหน่วยงานเพิ่งส่งมาก็ต้องตรวจสอบอย่างเนี้ยของเทศบาลเนี่ย ของเทศบาลนะครับ นะครับกระทรวงยุติธรรมเพิ่งส่งมาที่สำนักงานกกตจังหวัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาเนี่ย นะครับ ผมก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบแล้วทีนี้เพราะว่าปลัดท่านหมดอำนาจแล้ว ก็จะเป็นหน้าที่ของผอ.กตจังหวัดตอนนี้ผมก็ทำหนังสือส่งไปถึง นะครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาล นะครับเกือบสามสิบฉบับ ก็ส่งไปไม่รู้ว่ามันจะมีประวัติอะไรไหมเราเรามีข้อมูลมาเราก็ส่งไป เพื่อขอคัดหนึ่งคำพิพากษา สอง หนังสือรับรองว่าคดีถึงที่สุด ถ้ามันเข้า ลักษณะต้องห้ามถ้าศาลตอบมา ก็จะเข้าสู่กระบวนการ นะครับ ถอนชื่อออกแล้วตอนนี้ เทศบาลเขาอยู่ในตำแหน่งใครจะมีอำนาจถอนชื่อออก ก็คือนายอำเภอ หรือท่านผู้ว่ามีมีหน้าที่ต้องถอนชื่อออกกกตก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็แจ้งไปที่นายอำเภอให้นายอำเภอ พิจารณาปลดออกจากการเป็น สมาชิกสภาอบตหรือนายกอบตแล้วกกตก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีอาญาอีกทางหนึ่ง เห็นไหมครับ ฉะนั้นเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม จำหลักง่ายๆคือเจอตอนไหน ปลดตอนนั้น ส่วนขบวนการปลดอยู่ในอำนาจของใครก็ว่าไปตามขั้นตอน นะครับไม่ใช่ว่า คุณสมบัติ นะครับต้องมีก่อน สมัครไม่ใช่ครับมาเจอมาเกิดทีหลังก็ต้องว่ากันตามทีหลังก็ปลดได้ทีหลังก็ปลดได้อันนี้คือหลัก เรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม นะครับ อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ท่านถามมาว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปตรวจยังไงมีกระบวนการตรวจแล้วกกตก็ทำ เอ็ม โอ ยู ไว้กับหน่วยงานที่เรียบร้อยแล้ว นะครับก็ไม่มีปัญหาครับ นะครับฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่ที่ที่เรา จะได้ข้อมูลมานั้นจะได้ครบถ้วนถูกต้องหรือไม่นะครับ บางคน นะครับเมื่อสี่ปีที่แล้วก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลมาพองวดนี้ครับตรวจเจอครับเพิ่งมาเจอสมัครไม่ได้เลยครับ นะครับสมัครไม่ได้หลายคนด้วยนะเทศบาลอย่างที่บ้านผมนี่แหละที่กาฬสินธุ์นี่แหละก็สมัครไม่ได้หลายคนทั้งทั้งที่เป็นสอบตมาแต่ครบสี่ปีแล้วนะครับ อ่ะเลยตามมาด้วยท่านสืบสกุลชาวดอยครับ ผมอยู่หมู่สองจะไปสมัครสอบตหมู่สี่ได้ไหมครับได้ครับ ขอให้อยู่ในองค์กรปกครองท้องถิ่นเดียวกันก็คืออยู่ในอบตเดียวกัน นะครับไปสมัครท่านอยู่หมู่สองไปสมัครหมู่สี่ได้แต่ท่านไม่สามารถลงคะแนน ให้กับตนเองได้ นะครับไม่สามารถลงคะแนนให้กับตนเองได้เพราะอะไรครับเพราะว่า ท่านมีชื่ออยู่หมู่ที่สอง นะครับมีชื่อมีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่หมู่ที่สองจึงไม่สามารถไปลงคะแนนให้ตัวเองซึ่งสมัครอยู่หมู่ที่สี่ได้นะครับ ท่านต่อมาครับ รองและเลขาต้องแจ้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงไหมครับ ผมก็ต้องถามท่านคืนว่าเขาไปหาเสียงไหมล่ะ ถ้าเขาไปหาเสียงให้ท่าน ต้องแจ้ง ย้ำนะครับ ทีมผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นรอง ที่ปรึกษาเลขาที่ปรึกษาในกรณีเทศบาลตำบลที่จะมีเลือกตั้งเนี่ย นะครับ ถ้าจะไปหาเสียงช่วย อย่าลืมแจ้งรายชื่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงด้วย นะครับ ท่านต่อมาครับสวัสดีค่ะ อาจารย์ เรื่องป้ายหาเสียงติด ในที่ห้ามติดผิดไหม ก็ชื่อมันก็บอกแล้วที่ห้ามติด เราจะไปติดทำไม นะครับ ส่วนถูกส่วนผิดนั้นก็ต้องดูที่เจตนา ดูที่พยานหลักฐานดูที่กกต.จะวินิจฉัยอย่างไง นะครับก็มันห้ามแล้วก็อย่าไปติด ก็ถ้าแก้ไขได้ก็รีบแก้ไขซะ นะครับพอรู้อยู่แล้วว่ามีการกระทำก็ระงับการกระทำนั้นมันก็อาจจะ ไม่เป็นไรอย่าลืมนะครับ อันไหนมันห้าม ก็อย่าไปฝ่าฝืน นะครับส่วนถูกหรือผิดนั้นมันก็ต้องดูหลายมิติเช่นมีเจตนาไหมทำมันทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นอย่างไรนะครับมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแล้วก็คนที่จะวินิจฉัยก็คือกกต.นะครับ มาคำถามต่อมาครับ สมัครสอบต.หลักฐานการเสียภาษีย้อนหลังใช้แนบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาพงดเก้าหนึ่งที่ได้ยื่นเสียภาษีไปแล้วและปริ้นสำเนามาจากแอปของสรรพากรใช้ได้หรือไม่ใช้ได้ครับ นะครับ ใช้ได้เลยปริ้นออกมาจากระบบ นะครับของเว็บของ สรรพากรแล้วเราก็มารับรองสำเนาเองนะครับถ้าอย่างนี้ถ้าเราไปชำระแล้วนะครับเราสามารถปริ้นตัวนี้ออกมาแสดงว่าเป็นหลักฐานการเสียภาษีได้ครับ ท่านต่อมาครับรูปถ่ายไว้ประมาณสิบ กว่าปีใช้สมัครได้ไหมครับขอบคุณครับสิบกว่าปี ก็คือไม่มีระเบียบห้ามนะไม่มีระเบียบห้าม ท่านก็ดูที่ความเหมาะสมก็แล้วกันนะครับว่าสิบกว่าปีนี้มันยัง ยังพอที่จะใช้ได้ไหม อ่าแล้วก็ เวลาจะเอาไป ใช้สมัครนั้นมันชัดเจนดูพอที่จะดูได้ไหมแต่ถามว่าห้ามไหมมันก็ไม่ห้ามหรอกครับแต่เอาเอาให้มันดูพอดีพองามก็แล้วกันสิบกว่าปีบางทีก็ยังดีอยู่นะยังสดอยู่ก็เอาไปขยายใหม่เอาไปอัดใหม่ก็ก็คงจะได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสรุปแล้วคือหลักของระเบียบกฎหมายคือไม่ห้าม นะครับส่วนท่านก็ดูที่ที่ความพอดีก็แล้วกันนะครับ